จากผลการประกันคุณภาพภายนอกครั้งที่ 4 ปี 2559 ถึง 2563 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการได้ให้ข้อเสนอแนะจุดควรพัฒนา โดยให้สถานศึกษาควรมีการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ระดับชาติ ส่งเสริมให้มีการจัดการสอน ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ควรกำหนดยุทธศาสตร์เพื่อพัฒนาครู โดยเน้นการเป็นนักจัดการความรู้ และผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนการสอน ให้สอดแทรกการดำเนินวิถีชีวิตอย่างพอเพียง ครูควรได้รับการส่งเสริมให้พัฒนานวัตกรรม ที่เป็นผลงานของครูและสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และสถานศึกษาควรร่วมกันกำหนดอัตลักษณ์เฉพาะตัวของผู้เรียนให้ชัดเจน จากจุดควรพัฒนาดังกล่าว โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ดำเนินการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ตามมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง ผลการประกันคุณภาพการศึกษาภายในของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ตามมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานปีการศึกษา 2564 ในทุกมาตรฐานอยู่ในระดับดีเลิศ จึงได้พัฒนาระบบการประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ปีการศึกษา 2565 และปีการศึกษา 2566 ได้รับการประเมินในทุกมาตรฐาน อยู่ในระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ใช้นวัตกรรมรูปแบบกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษานวมินทร์โมเดลในการร่วมกันพัฒนาองค์กร มีการประชุมกำหนดแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน ถ่ายทอดสู่การปฏิบัติ ทบทวน ปรับปรุง และบูรณาการงานด้านต่างๆ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ส่งผลให้การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาเป็นไปตามแนวทางข้อเสนอแนะและส่งผลลัพธ์ต่อผู้เรียนดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม มุ่งเน้นในการพัฒนานักเรียน ให้มีสมรรถนะตามหลักสูตรของสถานศึกษาและชุมชนอย่างรอบด้าน มีความก้าวหน้าในการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ ทักษะกระบวนการต่างๆ สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ ทักษะ และเจตคติที่ดี ในการพัฒนาการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง การแก้ปัญหาเพื่อปรับตัวให้พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก รู้เท่าทันการใช้เทคโนโลยีการสื่อสาร และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามบริบทของสถานศึกษา โรงเรียนจึงได้มีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะในการเป็นพลโลกที่สมบูรณ์ โดยมีโครงการกิจกรรมเสริมหลักสูตรได้แก่ โครงการส่งเสริมทักษะความจำเป็นในการศึกษาต่อและการดำรงชีวิต โครงการยกระดับความเป็นเลิศทางวิชาการและวิชาชีพ และโครงการส่งเสริมสุนทรียภาพทางอารมณ์แก่ผู้เรียน โดยมีกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยสู่มาตรฐานสากล กิจกรรมส่งเสริมการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษและภาษาจีน กิจกรรมส่งเสริมคุณภาพการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม กิจกรรมอัจฉริยภาพด้านการเกษตร กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และทักษะการเกษตร ทักษะคหกรรม และทักษะอุตสาหกรรม และกิจกรรมตลาดนัดอาชีพและการศึกษา กิจกรรมเสริมสร้างห้องสมุดรักการอ่าน สู่สังคมแห่งการเรียนรู้ กิจกรรมดังกล่าวส่งผลให้ปีการศึกษา 2564 จนถึงปีการศึกษา 2566 นักเรียนมีคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาพื้นฐาน ในระดับผลการเรียน 3 ขึ้นไป เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ผลการประเมินสมรรถนะของโรงเรียนปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 ด้านการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา อยู่ในระดับดี และด้านทักษะชีวิต รวมทั้งด้านการใช้เทคโนโลยี อยู่ในระดับดีมาก โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม มุ่งเน้นการอบรมบ่มนิสัยให้ลูกนวมินทร์มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เคารพในกฎกติกา มีค่านิยมและจิตสำนึก มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณีวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ ยอมรับและอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างระหว่างบุคคล ในด้านเพศ วัย เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม ประเพณี อีกทั้งนักเรียนมีการรักษาสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ และสังคม และแสดงออกอย่างเหมาะสมในแต่ละช่วงวัย สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุข เข้าใจผู้อื่น ไม่มีความขัดแย้งกับผู้อื่น นักเรียนผ่านการประเมินพฤติกรรม การประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ การประเมินความฉลาดทางอารมณ์ ตามหลักสูตรโรงเรียน เพื่อเป็นหลักประกันโอกาสทางการเรียนรู้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา และมีความพร้อมใช้ในการดำรงชีวิตในบริบทต่างๆของการเป็นพลโลก โดยมีโครงการกิจกรรมเสริมหลักสูตรอย่างรอบด้าน ส่งผลให้ผลการประเมินความสามารถในการอ่านคิดวิเคราะห์ และการเขียนของลูกนวมินทร์ในปีการศึกษา 2564 ถึงปีการศึกษา 2566 อยู่ในระดับดีเยี่ยม สถานศึกษาได้รับประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เป็นศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2564 สถานศึกษาพอเพียงต้นแบบสถานศึกษา แบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาส่งเสริม สนับสนุน และสร้างคุณประโยชน์ ในงานป้องกันการทุจริตอย่างเต็มกำลัง สถานศึกษาผ่านการคัดเลือกผลงานโครงงานเยาวชนไทย ไม่ลอกการบ้าน ไม่ลอกข้อสอบ ระดับยอดเยี่ยม รางวัลชมเชยการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและ D2B Number 1 Idol Season 14 โรงเรียนมุ่งเน้นให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการคิดต่างๆ อาทิ คิดจำแนกแยกแยะ คิดใคร่ครวญไตร่ตรอง และพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ มีการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล สามารถรวบรวมความรู้ได้ ทั้งด้วยตัวเองและการทำงานเป็นทีม เชื่อมโยงองค์ความรู้และประสบการณ์ มาใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อการพัฒนาตนเองและสังคม ในด้านการเรียนรู้ การสื่อสาร การทำงานอย่างสร้างสรรค์ และมีคุณธรรม ตามความถนัด ความสนใจ ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ โดยมีโครงการกิจกรรมเสริมหลักสูตร โครงการยกระดับความเป็นเลิศทางวิชาการและวิชาชีพ และโครงการ กิจกรรม ที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองหรือการเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่น โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมอัจฉริยภาพผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ กิจกรรมนิทรรศการเปิดโลกวิชาการ Open House กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพด้านหุ่นยนต์ กิจกรรมส่งเสริมอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมส่งเสริมการจัดการเรียนรู้หุ่นยนต์และเครื่องร่อน กิจกรรมพัฒนาศักยภาพการจัดทำโครงงาน IS กิจกรรมส่งเสริมแหล่งเรียนรู้เพื่อพัฒนาสู่อัจฉริยภาพด้านเทคโนโลยี กิจกรรมพัฒนาทักษะทางสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการระบบสมองกล ฝังตัวด้วย Arduino มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการโรงเรียน โรงเรียนดำเนินโครงการกิจกรรมทั้งทางด้านวิชาการ และการบริหารจัดการตามความต้องการของชุมชนท้องถิ่น แผนการศึกษาแห่งชาติ ยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายของรัฐบาลและต้นสังกัด เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม และสามารถปฏิบัติได้จริง รวมถึงมีระบบบริหารจัดการคุณภาพของโรงเรียน ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามมาตรฐานของโรงเรียน ที่ได้กำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จไว้ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา วิสัยทัศน์ พันธกิจ กำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จอย่างชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วมระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเน้นการมีส่วนร่วม ยึดตามหลักการบริหารงานธรรมาภิบาล และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การบริหารงานตามภารกิจ 4 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป ผู้บริหารมีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจ ได้รับความร่วมมือของครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ เปิดกว้างรับฟังข้อคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และรับฟังความคิดเห็นของทุกคนอย่างเป็นประชาธิปไตย โรงเรียนจัดทำแผนงาน กิจกรรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการดำเนินงานตามแผนงานในการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาครูและบุคลากร ให้มีทักษะความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และมีโครงการส่งเสริมผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานวิชาชีพ โรงเรียนมีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ และนำผลการประเมินการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ภายใต้ระบบการนิเทศแบบร่วมพัฒนา โดยใช้กระบวนการนิเทศ PDCA ด้วยรูปแบบ Cooperate และดำเนินการนิเทศภายในโรงเรียนโดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน โรงเรียนมีการนำระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่อที่ครูผลิตขึ้นเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียน มีสื่อ เทคโนโลยี และอุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งยังสร้างบรรยากาศให้นักเรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากสื่อที่หลากหลาย มีการทำทะเบียนสื่อและทะเบียนแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน โรงเรียนได้มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อให้มีสภาพแวดล้อมทางสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และมีความสะดวกปลอดภัย ในด้านอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และพื้นที่สำหรับทำกิจกรรม โรงเรียนได้มีการจัดสวัสดิการ โภชนาการที่ดี สถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ มีการจัดสวัสดิภาพสำหรับนักเรียน ตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแผนงาน มาตรการรักษาความปลอดภัย แนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการประสานหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนมีการจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ ที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ได้แก่ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริม การป้องกันและแก้ไขปัญหา รวมถึงมีกระบวนการส่งต่อนักเรียนกรณีที่มีความจำเป็น โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเครือข่าย โดยมีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง และชุมชน มีคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง เครือข่ายผู้ปกครองและครู และสมาคมศิษย์เก่า อีกทั้งมีหน่วยงานภายนอกต่างๆ อาทิ กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินวมินทราชูทิศ 5 ภูมิภาค สำนักงานจังหวัดนครสวรรค์ เทศบาลนครนครสวรรค์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ศึกษาธิการภาค 18 ศึกษาธิการจังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา นครสวรรค์ และมหาวิทยาลัยต่างๆ มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทสถานศึกษา และท้องถิ่น โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจของผู้เรียน รวมทั้งมีการประเมินผลการใช้หลักสูตรจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม และมีการติดตามผลผู้จบหลักสูตร เพื่อนำมาใช้พัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาและเป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นกระบวนการคิด เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติที่ดี ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน คำนึงถึงการมีส่วนร่วม การมีปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ครูสามารถผลิตและใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาสื่อ นวัตกรรมการเรียนการสอน อย่างเต็มศักยภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้เทคโนโลยีศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง จากแหล่งข้อมูลต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย ครูมีการบริหารจัดการชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ จัดทำเอกสารในชั้นเรียนถูกต้องครบถ้วน มีการวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และนำผลการวิเคราะห์มาออกแบบการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับความสนใจและบริบทของผู้เรียน มีการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองผู้เรียนในหลายช่องทาง และจัดการประชุมผู้ปกครอง เพื่อสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ครูที่ปรึกษายังได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านผู้เรียนในความรับผิดชอบ ปีการศึกษาละ1ครั้ง แล้วจัดทำข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพนักเรียนอย่างเหมาะสม ครูมีการออกแบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้เครื่องมือวัดและประเมินผล ด้วยวิธีการที่เหมาะสม หลากหลาย อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน เพื่อให้นักเรียนจัดทำแฟ้มสะสมงาน มีการแจ้งผลการประเมินให้ผู้ปกครองทราบ มีการรวมกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ หรือต่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามความเหมาะสม อีกทั้งยังมีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับองค์กรภายนอกและชุมชนที่อยู่ใกล้โรงเรียน จากการพัฒนาตนเองด้วยการร่วมกิจกรรมต่างๆ นั้นทำให้สถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน รวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษา ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติ ระดับประเทศ ระดับภาคและรางวัลจากองค์กรต่างๆ เช่น รางวัลการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับประเทศชิงถ้วยพระราชทาน รางวัลการแข่งขันทางคณิตศาสตร์และซูโดกุ รางวัลการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ต รางวัลการแข่งขันทักษะด้านหุ่นยนต์ ทั้งหุ่นยนต์บังคับมือ หุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติ และอากาศยานไร้คนขับ รางวัลการประกวดคลิปวิดีโอสั้น รางวัลการประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ รางวัลเหรียญทองการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนและอีกมากมาย ซึ่งนักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษา ไปใช้เข้าเรียนต่อระดับที่สูงขึ้น ในหลากหลายสถาบันตามความสามารถของแต่ละบุคคล ส่งผลให้โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง และชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ และนอกพื้นที่บริการของโรงเรียน พร้อมใจกันส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาต่อในโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาลูกนวมินทร์ให้เป็นคนที่มีความพร้อม ตามคำขวัญของโรงเรียนคือ รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ
เราเถิดองค์ทรงชัยจงรักจอมไทยถวายชีวิต นวมินทร์เรานี้ทั้งกายใจพลีพระเกียรติยืนยง